ข้าเยี่ยนหลิวหลี ยินดีแต่งงานกับกู้ลั่วหลี
ได้ยินแล้วสินะ ในสายตาคนรักคนผู้นั้นก็คือคนผู้นั้น ไม่ว่าเขาจะมีสภาพเป็นอย่างไร ขอเพียงเป็นเขา นั่นก็คือหนึ่งไม่มีสองเป็นการมีอยู่ที่ล้ำค่าที่สุด
ไป๋หลี่ตงจวิน สุรามงคลของข้ากับเขา ท่านจะดื่มหรือไม่
ดื่มสิเหตุใดจะไม่ดื่ม หมดเยือก สุรานี่ขาดความน่าสนใจไปหน่อยท่านควรจะมาสั่งจองกับข้าข้าจะได้ให้ราคามิตรภาพ
<laughs> ฆ่าเขาซะ
เขาคิดจะสังหารคุณชายน้อยไปหลีแล้วโยนความผิดให้กับตระกูลกู้
ผู้นำตระกูลเยี่ยนท่านไม่เข้าใจการทำงานของโจรโหเจิ้นซีเลยสักนิด
<laughs> ท่านก็ไม่เข้าใจการทำงานของข้าเยี่ยนเปียเทียน
แข็งข้อเหรอตามกฎหมายราชวงศ์ข้าจะต้องถูกตัดหัวเลยนะ
มัดไว้มัดไว้ จับอีนาคีไว้
เสียไป เสียไป